จนชิบหายเลยว่ะ
เล่นปืนนี้เลย พวกนี้มันรัดไหวเลย
ได้แล้วไม่มีของเบรกอะช่วยไม่ได้นี่หว่า
เออ กูว่า
หยุดด้วยกระสุนไหมล่ะมึง
ยืนอยู่ตรงนี้แหละ มันจะใช้อะไรอ่ะ
ไอ้มีด เกือบตายมาก็ไม่รู้เนี่ย
มาแล้ว
เสียรอยอยู่ ใจเย็นนะตรงนั้นอะ
โอ้ ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงกลางสายแม่งป้อมไอ้เหี้ยดูผิดรูหมาตัว
Spike planted.
สวย สวย
One enemy.
สวย ซ้ายซ้ายซ้าย
สวย
หย่อไนฟลิกโบ อยู่ขวาเลยจ้า
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะแค่เราตัดปืนได้ก็โอเคแล้ว
โอ้ยมัน
ใจคนเดียวแล้วเพื่อน
อ๋อแล้วกูก็ดูแต่แมปไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าเพื่อนวาง
Last player standing. Spike down A.
สวยอยู่มิด
ซื้อมาจากไหนเหี้ยเลยอ่ะ
เล่นปืนหลายๆแบบบ้าง
โอ้
โอ้96สวย
ได้ตอนนี้สแกนดูบีละกัน
ดีเลย
ถ้าจะบีเงียบกิ๊บ
บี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 
บี
เอมาเอมา
เยอะเลน่า8
นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละเสียถูกแล้ว
แชปเปอร์40
สวยมี
Spike down B.
มันน่าจะมาทางมึงก็เลย
ตรงไหนก็ได้ ไม่รู้
ทางมึงเหรอเสียอ๋อยิงหรือ ยิงคู่
กูยิงไม่โดนเตยเลยวะ
ก็เนี่ยยิงเล่น น่าจะบิมโลนะ
อุ้ยขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ย โอเมระวัง สวย
โอ้ยที่ทางขวาก็เข้า
ตัวเนี้ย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 ตัวเมื่อกี้แหละ
บิมมันโลนะเพื่อน
เลน่า50
ยิงบิมได้นัดเดียว
50ก็ตัวเนี้ย
Spike down B.
เดนเดนเดนสองตัวอยู่นี่หมดแล้วเพื่อน
มิดตัวหนึ่งมิดตัวหนึ่ง
อยู่มิดมิดมิดตัวหนึ่ง
ตัว
นี้มิดตัวนี้มิด เดินมาแล้ว
มาช่วยเพื่อน
แม่นเกินไม่เห็นว่ะ
มีกลางอะไร
มาจากกลางอะไร
สวยหมอ80
กูติดสโมกอ่ะเพื่อน มันนั่งหลัง
โอ้โดนแฟดไอ้เหี้ยใครก็ได้โผล่หน่อยดิ โผล่หน่อยโผล่มายิงหน่อยใครไม่โดนแฟดอ่ะโอ้
Spike
ใครไม่โดน
ด้านขวา
โดนเต็มเลย
One enemy remaining.
Heaven heaven ramp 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 ซ้ายนั่นแหละเออ นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวันเวสสวย
นี่ไง
ยิงโดนหัวด้วย
Last player standing.
ความหวังสิบตัวเพื่อนกู กลับสลายไปในพริบตา
เอา
กัดลิ้นตาย
มาละมา
นี่
ถอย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 
โอ้ยดีเอ้ยทำดีอยู่ตลอดข้อ80นะ
Cover going out.
สวยเฮเว่นเฮเว่นจำไป
ตายดีกว่า
นี่ไง
ไก่มันลากมา
Last player standing.
120ไวเปอร์
One enemy remaining.
120แล้วตัวเนี้ย
ว้าอย่านะมันออกมาแน่
เดี๋ยวปิ้งให้
สวยเป็นทำดีมากเพื่อน
เนี่ยเก่งที่สุด
เนี่ยเต็นอย่างเงี้ยอันนี้
Want to play? Let's play.
เข้าเลยปะ
ว่าอยู่กลาง
ระวังโซวานตีเขียนะ
เชียร์
มาร์เก็ต โอ้ย market 3เลยเมื่อกี้
โอ้ timing ทุเรศมากไอ้เหี้ยเอ้ย CT ตัวหนึ่งยิงไม่โดนเลย เสีย timing มันเหี้ย
One enemy
ไก่ CT CT ตัวท้าย
สวยสวยมาก
แต่ว่าไก่โคตรสวยซ้อนกันเข้าหัวไอ้เหี้ยเออทำไมต้องยิงเข้าหัววะ
เลน่ามันเล่น Sheriff เลยวะเอ้ย A main ตัว
มันแยกเล่นน่ะมองไม่เห็นเฮียเลย
<laughs>
บีลิงบีลิง
ใช่
เฮ้ยมันจะเอามึงแน่นอน
A short เต็มเลย
โอ้โห
อะไรนักหนาวะนะ
smoke ใส่อีกลูก
Shadows traveling.
เดี๋ยว smoke มา3ลูกเลยไหม
Cover going out.
เลน่าอยู่แพท3เลยเนี่ยอุ้ยรูอร่อยรูเนี่ยรูอร่อย
นี่ไงยืนแบบนี้แหละ
รูซ้ายก็รูอร่อยเพื่อน
รอตายเพราะระเบิดเลย
เนี่ย
ก็ได้เงินค่าคิวแล้ว
โ
อ้ยิงไม่โดนเลยเฮีย
เฮ้ย heaven หัวดิ้งครับโอเคครับ heaven 120 ตายแล้ว
ไหนข้างบน
ตายแล้วตายแล้วครับ heaven ตายแล้วครับ
Spike planted.
ระวัง heaven ครับระวัง heaven
โอ้ยสวยสวย
Last player standing.
ปิดปืนละ
วาร์ปหลอกแม่งทีนึง
เห็นปืน
ไอ้พีคัชบูบีลิงเพราะว่าบีลิงไงล่ะ
บีลิง
กูไม่ได้ดูช็อตว่ะ
ออฟเลน่านะโอ้ยปืนลั่นอีกแล้ววอแม่งเลย
สวยเอ้ยยิงไม่โดนกระดาษแตกกระดาษแตกระวังกระดาษ
น่าเล่นออฟวินโดว์ไอ้เหี้ย
เอามาม่ามาสองห่อแล้วกันแล้วก็ใส่ดีพันหนึ่ง
กูมีวอลกูมีวอลเพื่อน
ไม่บอกแต่กูว่ามันต้อง
สวย
ไม่ได้ขวาดันดันให้ข้างขวาข้างเดียว
One enemy remaining.
เฮ้ยเสีย
ออกแป๊บ
ไอ้มั้ง
เฮ้ยมันวอลเอช็อตอะ
เราโยกโรเทตกันได้นะ
เดี๋ยวออกมาเอ้า
อุ้ยชิบหายแล้ว
Spike down A.
เหี้ยเอ้ย
I have the spike.
รอดได้อย่างไร
Enemy spotted A.
อุ้ยเชี่ยหมดแล้ว
Spike down. Attacker spawn.
ขวาชิดเนาะ
จาก เร็ว
นี่ไงกระสุนแดกเข้าไป
ขวาชิดนี่แชมเปอร์นี่มาตายแล้วเนี่ยแหละโอเมน
เฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละ
ทางซ้ายอ่ะ
ตีกระสุนแดกเข้าไป
แดกไปนะ
30 seconds left.
เฮ้ย
เอ้ย
นี่ทำไม่ดีเหลือเกิน
เออกระสุนแดกเข้าไปนั่นแหละกลางสามเลย
สวย
มีเสกด้วย
สู้ไหม
แล้วก็มีโซว่าด้วย
สโมกบีตัวหนึ่งอยู่บีเมนตัวหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยยิงกระเป๋าเป้าเหิน80แล้ว
เอามาแล้วสวย
บีบีบีอยู่บี
เพราะว่าเลือดร้อยหมอฮิวให้เพราะว่าเลือดร้อยแล้วนะสวยเดี๋ยวว่าไปตาเอ๋มันดิเออ
Defenders win.
โอ้โห
ฉายาดาแหลกไม่ได้มาง่ายๆนะเว้ย